FriendsCraft Official
โอเค ถึงเวลาแล้วกลางคืนแล้วสินะ ต้องถ่ายคลิปลง TikTok แล้วกัน โอเค เอากล้องก่อนเฮ้ยได้กล้องมาแล้วเอาไป2กล้องเลยนะทิ้งไว้อันหนึ่งแล้วกัน โอเคเอาชิปเปิดคลิปก่อนแล้วกัน โอเค เปิดคลิปก่อน เอาเลยครับ สวัสดีครับ ผมคนรวยคนเดิมนะครับ คนรวยหน้าตาดีที่หล่อสุดในโลกนะครับ คนรวยที่มีบ้านเป็นแบบล้านๆนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดังใน TikTok นะครับ ผมก็จะแบบไปล่าท้าผีอะไรประมาณนี้ครับ ให้คนดูจนๆไม่ใช่ ให้คนดูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ได้รับชมกันนะครับ ผมจะไปล่าท้าผีนะครับ โอเค เก็บกล้องแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปทีตอนที่ไปบ้านร้างแล้วกันนะครับ เบื่อจังแล้วทำคลิปให้คนจนๆดูเดี๋ยวโอ้แฟนคลับเยอะเกิน บ้านรวยเกินนะครับ ดูดิบ้านโอ้โหหรูเกิน เดี๋ยวเข้ามาแล้วกันว่าหมู่บ้านก็หมู่บ้านจนๆโอ้เมื่อไหร่มันจะจ่ายภาษีครบเนี่ยฮะมีใครนั่งอยู่บนหลังคาบ้านด้วยวะน่ะผู้หญิงเลยนะวันนี้จะไปเข้าป่าแล้วกันนะได้จากแบบได้รีวิวมาจากคนดูว่าในป่าจะมีตัวอะไรใช่ไหมไปดูกันดีกว่านะครับว่าเดี๋ยวลืมเปิดกล้องโอเคถือกล้องก่อนนะครับตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ในป่าบ้านจนๆบ้านหลังนึงนะครับหมู่บ้านจนๆนะครับที่ยังไม่ยอมหลับ ยอมนอนกันนะฮะตอนนี้เราจะอยู่ในบ้านร้างไม่ใช่บ้านร้างสิตอนนี้เราจะไปบ้านร้างบ้านหลังนึงครับที่มีข่าวในเน็ตว่ามีคนตายกันเยอะมากเลยนะครับโอเคตอนนี้ผมคนจนเอ้ยคนรวยคนเดิมกำลังจะเข้าไปดูนะครับเฮ้ยทุกคนครับเดี๋ยวเซลฟี่ก่อนทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้ตั้งกล้องดีกว่าตั้งได้มาตรงนี้โอเคตั้งตรงนี้โอเคตอนนี้นะครับเราได้ถือกล้องเนี้ยถือกล้องดีกว่าเปลี่ยนใจละถือกล้องแล้วกันนะตอนนี้นะครับเราอยู่บ้านร้างนะครับเซลฟี่เห็นไหมทุกคนนี่ฮะตอนนี้เราอยู่บ้านร้างแล้วนะครับตอนนี้ข้างในจะมีตัวอะไรเรามาดูกันดีกว่านะครับขุดก่อนเลยบ้านร้างขุดขอลบหลู่หน่อยแล้วกันนะอย่าผีหลอกกันเลยนะครับโอเคถือกล้องด้วยถือกล้องไว้มือนี้แล้วกันนะโอเคขุดโอเคเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราอยู่ในบ้านร้างนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปในบ้านร้างเลยแล้วกันนะครับโอ้ยบ้านโซมยังเลยเหมือนบ้านเราเลยบ้านเรารวยเยอะนี่ครับตอนนี้เราเข้ามาในบ้านร้างแล้วนะครับเดี๋ยวกล้องเห็นอะไรไหมเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแมวเหรอเฮ้ยน่ารักน่ารักจังเลยนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับแมวครับตอนนี้ก็จะเป็นแมวจรจัดเดี๋ยวทำไมที่นี่มันมีหัวกะโหลกด้วยวะเนี่ยน่าจะเป็นพ็อปตกแต่งแหละดูทรงน่าตกแต่งแหละโอเคน่าจะเป็นของตกแต่งน่าเป็นของปลอมนะฮะตอนนี้เราเจอแมวหลงทางนะครับทุกคนให้เลือกระหว่างกันดีครับ เบอร์1นะครับเก็บมาเลี้ยงนะฮะเบอร์2เอาไว้ที่นี่ครับคอมเมนต์เลยฮะอะไรนะครับอ๋อ ส่วนใหญ่คนคอมเมนต์ว่าน่าจะเก็บมาเลี้ยงใช่ไหมฮะโอเคเราจะเก็บมาเลี้ยงไปเร็วไม่เร็วไปไหมอ๋อมันไม่ตามมาครับทุกคน อ๋อมันต้องกินปลานะครับโอเคเอาปลาไปกินแล้วกันน้องชายอ่ะให้4ตัวเลยอ่ะโอเคตามมาไหมตอนนี้เหมือนมันยังไม่ตามนะครับตอนนี้เฮ้ยมันตามมาแล้วทุกคนครับแมวบ้านไหนอยู่สงขลาก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมฮะทุกคนน่าจะเริ่มเบอร์1กันใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวลืมคอมเมนต์นะครับโอเคมาเร็วแม่น้อยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มเบอร์1แหละนะครับกดเบอร์1นะครับพิมพ์เบอร์1นะครับคอมเมนต์นะ มาเร็วแม่น้อยเดี๋ยวพาไปกลับบ้านน้องชายเดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านของพี่นั้นแมวน้อยนะอะไรก็ไม่รู้จะได้คลิปดังไหมเนี่ยโอ้โหแมวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่มันเหมือนผีเหมือนแมวผีเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปกลับบ้านดีกว่าขอให้คลิปนี้ดัง1 ล้านวิวบอกแค่นี้ใช่ไหมแมวน้อย ล้อเมียวเมียวมานี่เร็วล้อเมียวเมียวเดี๋ยวก็มาตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปบ้านพี่น้องชาย แคนชงกาแฟอยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ เฮ้ยเสียงใครมันบ่นอะไรกระจงกระฟงชงกาแฟวะเนี่ย ด้วยความหวาเว ลุงฉันมาฟังอ้าวเงียบๆเฮ้ยลุงกำลังร้องเพลงแบบดีใจเลยเอ้ยตื่นได้แล้วนะถึงเวลางานต้องไปเก็บขวดขายแล้ว เก็บขวดแล้วลุงวันนี้พักสักวันไม่ได้หรอไม่ได้ไม่ถ้าพักก็จะเอาอะไรเด็กเอ้ยจะเอาอะไรกินล่ะเฮ้ยไม่มีอะไรกินนะเออไปตามมาเฮ้ยกินอาหารเช้าด้วยในกล่องอ่ะ เอานี่ลุงนี่ขวดไงใช่แล้วเอาไปขายไง โอเคเดี๋ยวผมเผาหาก่อนแล้วกันเฮ้ย โอเคลุงนะไปขายขวดกับลุงพลดีกว่าไปลุงพลเจ้าเต้นเต่างอยเนี่ยลุงเนี่ยลุงพลไง สวัสดีครับลุงพล
โอ้ สวัสดีครับ รับซื้อขวดนะครับ
อ๋อมาขายขวดพลาสติกครับ6ขวดครับมันคุณลุงรับแค่ทีละ3ใช่ไหมผมขาย6ครับ
โอ้ thank you นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ลุงเราได้เงินแล้วลุงเออดีมากเก็บเอามาที่ลุงมา ทำไมต้องมาที่ลุงอ่ะผมเป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอ เอ้ยนะเงินเด็กอ่ะนะเงินอ่ะเด็กไม่ควรเก็บไว้เอามาผู้ใหญ่นี่เอามา เอาไปลุงเอาไปลุงจะทำอะไรอ่ะลุงจะเอาไปตีหม้อเอ้ยไม่ใช่ลุงจะไปซื้ออะไรเข้าบ้านกินอ่ะ ใช่เหรอลุงใช่แล้วนะเฮ้ยลุงใช้เงินอย่างประหยัดนะเราจนๆอยู่นะเออไปเดี๋ยวไปเอาอาหารในบ้านแล้วก็ไปเก็บขวดต่อไป ได้เลยลุงเดี๋ยวผมขอไปเอาอาหารในบ้านก่อนแล้วกันนะลุงนะโอเคลุงจะกินไหมอ่ะแมวอ่ะลุงกินกาแฟแล้วเมื่อเช้าอ่ะเลยร้องเพลงไงไปลุงไปเก็บขวดกันเออว่ะเออวันนี้อากาศดีนะรู้สึกว่าวันนี้นะจะมีพายุเข้าด้วยแหละแล้วมันอากาศดียังไงลุงเพราะลุงชอบฝนตกไงฝนตกมันทำให้เย็นสบายนะใช่ลุงมันทำให้เราไม่เครียดนะใช่แล้วเราจนยังไงเราก็ไม่เครียดเพราะเราเก็บขวดเกี่ยวอะไรไว้ได้ลุงไม่รู้เนี่ยลุงเนี่ยหลุมดำเนี่ยมันตามมีขวดเต็มเลยนี่ไงไม่รู้ว่าในหมู่บ้านทำไมเขาชอบเก็บเอาขวดทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยได้กลิ่นเลือดแปลกๆไว้แถวนี้จริงเหรอลุง ลุงตดปะเนี่ยเฮ้ยผมพื้นว่าลุงไม่ได้ตกทีนะไอ้แกลุงนะแกเออเอ้ยได้กลิ่นเลือดมาจากทางนั้นไป กลิ่นเลือดอะไรวะ ลุงเก็บขวดด้วยสิลุงเก็บอยู่เนี่ยลุงขวดเต็มเลยเนี่ยเอาไปขายนะลุงโอ้เราได้ตังค์หลายบาทเลยนะได้หลายเซนเลยนะลุงหลายเซนเหลืองมือมาจบให้ครบบาทเฮ้ยแกเห็นอะไรข้างหน้าไหม ไหนลุงเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคนตายศพเฮ้ย ผีปะวะเฮ้ย ไอ้แกเป็นไรอ่ะลุงเขาเป็นไรอ่ะลุง เขาไม่หายใจแล้วลุง ป้า เฮ้ยหายใจมาจับคนจับชีพจร ชีพจรเต้นอยู่ทำไมเขาไม่ฟื้นล่ะเหมือนเขากำลังช็อกหน้าเขาค้างเห็นไหมตาเขาค้างน่ะใช่ลุงตาไม่ตาเขาค้างอ่ะ เหมือนเขาเหมือนเจออะไรตกใจตัวใหญ่ๆมานะลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออเดี๋ยวไปบอกตำรวจให้ละกันนะ น่ากลัวเว้ย เหมือนเขาจะเพิ่งตัดไม้เสร็จอะลุงเห็นขวานไหมเห็นขวานไหมเออเห็นนี่ไงขวานไงเออไปเราไปกันเถอะไปเดี๋ยวแจ้งตำรวจนะน่ากลัวจริงเลยอ่ะ คุณเป็นอะไรไหมครับเนี่ยเหมือนเขาอยู่ในการช็อกอะลุงใช่แล้วน่ากลัวมากเลยนะเราไปเถอะก่อนที่เราจะมีพิรุธอะนะเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้นะเดี๋ยวเราเขาหาว่าเราเป็นคนฆ่าเขานะ โอเคลุงไปเถอะน่ากลัวขอให้เป็นสู่สุคตินะครับ
เขายังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
แต่มันเหมือนตายเลยนะคนนั้นลุงนะตายทั้งเป็นอ่ะลุงเข้าใจไหม
ตายทั้งเป็นเหรอเป็นแล้วตายเนี่ยนะ
ประมาณนั้นลุงไปลุงเอาขวดไปขายต่อไปลุงไป
ไปลุงเก็บตรงนี้เสร็จแล้วไป
ลุงแต่ว่าน่ากลัวจริงนะลุงนะเหมือนเขาไปเจอตัวอะไรใหญ่ๆมาตัวเบ้งๆอะไรเงี้ย
นั่นดิตัวอะไรวะตัวเบ้งๆเอาเป็นควายหรือเปล่าวะควายธนูอะไรเงี้ย
ลุงมันมีที่ไหนควายธนูลุงบ้าปะเนี่ยเอาขวดไปขายลุงพลครับ
โอ้สวัสดีครับ
มาขายขวด
โอ้
ขายขวดรอบครับลุงพลใช่ครับ ช่วงนี้เอ้ยเมื่อกี้ ผมเห็นมีคนอยู่ในป่าด้วยครับสลบอยู่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมลุงสลบไหม
ใช่สลบแหละลุงพล
ปีเตอร์เหรอ
ปีเตอร์เหรอครับใครคือปีเตอร์ครับคนตัดไม้เหรอครับคุณลุงพล
ใช่ครับเขาคือนักตัดไม้ครับ แล้วก็
นักตัดไม้อ๋อ
หายไปสักพักหนึ่งแล้วคุณเห็นหรือเปล่า
อ๋อนะในป่านะเราไปดูสิลุงพลนะตัวมีคนเจ็บอยู่ในป่านะเราไปดูนะลุงพลนะน่าใช่ปีเตอร์เลยนะฉันว่านะ
โอ้
นั่นแหละครับเราไปดูนะลุงพล
ขอบคุณมากครับ
ครับผมนั่นผมไปก่อนนะครับลุงพล
โชคดีครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้
ไปลุงกลับบ้านกันเอ้ยหลานแซมกลับบ้านกันลุงนั่นกู
ไปลุงพลเอ้ยลุงพลเลยล่ะลุงมาขับกลับบ้านกัน ลุงขับแต่ว่าน่ากลัวจริงนะลุงนะถ้าเป็นลุงโดนแบบนี้ผมจะดีใจมากๆเลย
ดีใจทำไมวะลุงโดนด้วยเอ้ยบักหำเอ้ย
เดี๋ยวผมดูในโทรทัศน์เป็นนึงนะลุงนะรู้สึกว่าจะมีคลิปนึงดังเพิ่งเป็นกระแสด้วยผมดูไปนึงนะชึบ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 
คลิปอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะลุงเขาเล่นกับแมวอ่ะลุง
เล่นกับแมวดังด้วยเหรอวะทำไมแมวมันแปลกๆยืนสองขาหน้าตามันน่าโง่จริงเลยนะ
ไม่รู้อ่ะลุงน่าจะเป็นแมวแปลกแล้วมั้งเฮ้ยปิดแค่นี้เดี๋ยวลุงไปพักละลุงผมง่วงอ่ะ
ลุงก็ง่วงเหมือนกันเมื่อเช้าลุงตื่นตี 5
ตื่นมาทำลุง
ตื่นมาขโมยไอ้ตื่นมากินข้าวนะฉันหิวนะแล้วบดขี้ด้วย หวัดดี
ไปนอนดีกว่าลุง
ไปนอน เฮ้ยพวกแกออกไปจากบ้านฉันได้แล้วเว้ยฉันจะนอนกับหลาน
โอ้
ไอ้พวกนี้พูดไม่รู้เรื่องไอ้นอนดีกว่า แรมเดินเร็ว
อะไรลุงเสียงอะไรอะลุง
ผีแมวตัวที่เราดูในโทรทัศน์ไงมันมาแล้วนี่ผีแมว
ที่ลุงเราฝันมาเนี่ยลุงเฮ้ยลุง ทำไมหมู่บ้านคนในหมู่บ้านตายหมดเลยลุง
ผีแมวเอามาอาวุธเร็วอาวุธในคลังแสงลุงใต้ดินเร็ว
นี่แน่นี่แน่
ลงมาแล้วเฮ้ยข้างข่าวเต็มเลยนี่คนละกระบอกเลยปืนเนี่ยเอาไป
เฮ้ยชุบโอเคลุงเอาไป
เอามา
นี่กระสุนนู้นกระสุนได้ไหมลุง
ใช่กระสุนเอาไปคนละครึ่งนะ มีแม็กด้วยมีปืนพกด้วยเอาไปหมดเลยมีระเบิดด้วย
ลุงพร้อมไหมลุง
ไอ้ลุงพร้อมนัวเดี๋ยวนะชุดเกราะถือว่ามันอยู่ที่ลุงนี่หว่าชุดเกราะนะลุงมีชุดเกราะลุงในกระเป๋าไปนึงนะอ่ะนี่เอาไปนะ นี่ชุดอ่ะนะนี่ลุงเจอมานี่อยู่ในเก๊ะลุงนี่
เฮ้ยลุงโคตรเท่ลุงเฮ้ยลุงผมกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ไอ้มดแดงไปพร้อมไหม
ลุงใส่หมวกอะไรเนี่ย
มีชื่อว่าเบเร่นะเบเร่แดงไปอย่าไปสนใจไปลุย
ลุงบวกเลยลุง
มาแล้วไอ้พวกโง่ศาสนา
ลุงรบผมยิงมันเองนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยลุงมันจะมากินเราลุง
ลุงจะฆ่ามันไอ้พวกโง่มาฆ่าพวกเราในหมู่บ้าน
ลุงบอกเราจะฆ่ามัน
ฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยความจริง
ความจริงไอ้ตัวอะไรวะน่ะเด้งเลย
เฮ้ยลุงตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้แมวผี
เฮ้ยลุงหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านตื่นแล้วเฮ้ยลุงเฮ้ยคุณระวังนะครับ เอ้าเป็นไรเนี่ย
โอ้ยช่างมัน
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลุงตัวอะไรอะ
อ่ะอย่าไปยิงมันฉันคิดว่ามันต้องการความสนใจอะไรสักอย่างนะ
แกเป็นอะไรทำไมถึงโกรธขนาดนั้นเฮ้ยลุงออกมาใกล้ๆลุงเฮ้ยลุงเข้ามันเข้ามันเข้ามัน อย่าฆ่าลูกมันก่อนนั่นจะเป็นลูกมันแน่เลยอะแกต้องการอะไรลุงถ้าให้เดานะหรือว่ามันต้องการหาลูกของมันนะลูกตัวกระเปียที่มันออกในทีวีเปล่าลุง
เออว่าทำไงดีล่ะ
เราต้องไปบุกบ้านคนรวยเฮ้ยแกช่วยกลับไปก่อนได้ไหมเฮ้ยลุงมานี่เร็ว
ดิ ว้ามันจะกินเราอ่ะดีเร็ว
ช่วยไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวลูกของแกเดี๋ยวฉันตามหาให้ออกกลับไปก่อนได้ไหมลุง
เอ้ยกลับไปดิชิวๆไป
ไปดิ
เออมันเข้าใจภาษามนุษย์ไหมงั้นเอางี้เราต้องไปบุกบ้านคนรวยนะแล้วก็ไปเอาของเราคืนมาเข้าใจไหม
เออว่ะลุงนี่เอ้ยเอาลุงมันหายไปแล้วลุง
เออแต่ว่ามันฆ่าคนในหมู่บ้านเราไปเยอะเลยนะแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่ให้เราตายไปสองคนนะเราต้องไปบ้านคนรวยนะเพื่อจะไปเอาลูกมันคืนนะฉันคิดว่ามันน่าจะโกรธเรื่องลูกมันแน่เลยนะ
แล้วตัวที่เราฆ่าไปลุงลูกไม่ใช่ลูกมันเหรอ
เอออันนั้นฉันไม่รู้นะน่าจะเป็นลูกคนสำคัญนะถึงมันเอาพวกมาขนาดนี้นะ
เฮ้ย มันทำให้เราโอ้โหลุงไอ้พ่อคนรวยเนี่ยมันทำให้เราเสียคนหมู่บ้านไปเยอะเลยนะลุงเฮ้ยยังมีคนวิ่งอยู่เลย
เออเห็นอยู่ไปไปเคาะประตูบ้านมันแซมมี่
ไหนลุง
เดี๋ยวลุงมานะ
ไปไหนลุง
ลุงปวดขี้นะเดี๋ยวมานะไปเลยนะ
เออไปก่อนเลยไปลุงเดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวมาแป๊บนึงปวดขี้
ขี้บ่อยให้เราเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับมีใครอยู่บ้านไหมครับเนี่ยมีอะไรครับเนี่ย พอดีว่าผมต้องเคลียร์คุณด่วนเลย คุณออกมาดูตรงนี้เลยด่วนคุณเห็นข้างหน้าไหม คนในหมู่บ้านผมตายกันหมดเลยอะ ฮะคุณอย่ามาล้อผมเล่นน่ะไหนว่าไม่เห็นมีเลย คุณเดินไปอยู่คุณตาสายตาสั้นมาเนี่ยนี่ตามมานี่เห็นไหมน่ะมีคนตายเต็มเลยอะเฮ้ย ทำไมถึงตายกันเลยครับเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้ฆ่าใครนะเว้ยคุณอะเป็นคนฆ่าทุกคนเลยหมายถึงเป็นผมล่ะผมไม่ได้ทำอะไรทีนะเว้ยคุณอะไปเอาลูกสัตว์ประหลาดมารู้ไหม อะไรลูกสัตว์ประหลาดอะไรการ์ตูนแคทอะนะมันคือแมวนะเขาบอกคือการ์ตูนแคทอะนะใช่มันคือการ์ตูนแคทยังไงล่ะเห็นไหมแม่มันนะมันนึกว่าพวกผมเอาไปไงเลยมันมาฆ่าคนในบ้านผมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยจริงเหรอเฮ้ยไม่เชื่อหรอกผมไม่คืนหรอกนะแกนะ <laughs> ฉันไม่มีทางคืนหรอกเฮ้ยนายอะถ้านายไม่ยอมส่งแมวมาฉันจะฆ่านาย แกไม่กล้ายิงฉันหรอกเดี๋ยว ตัวอะไรวะเนี่ย
ไหน
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้อย่าทำฉันอย่า ตายซะเถอะแกน่ะ เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วด้วย ไม่น่าแช่งเลยขอโทษเฮ้ยผมไม่ได้ทำนะครับลูกคุณอยู่ในบ้านอ่ะเราเข้าไปดูอุ้ยเผลอยิงลูกคุณในบ้านอ่ะ ศพเป็นไงบ้างวะเนี่ยเฮ้ย ลูกมันออกมาแล้วโอเคถือว่าดีไหนดูศพดิเฮ้ยโอ้โหศพลอยน้ำเหรอเนี่ยเป็นไงไรคนรวยสุดท้ายแกน่ะมันชั่วไปขโมยลูกเขามาเพื่ออยากดังสินะ แกน่ะมันชั่วอยากดังใน TikTok ซะนะ เป็นไงล่ะดังไปก็ตายสินะศพลอยน้ำทุกป่องเลย การ์ตูนแคท ชื่อการ์ตูนแคทใช่ไหมนั่นไว้เจอกันนะขอบคุณมากๆไม่ใช่สินั่นไว้เจอกันอย่าไปฆ่าใครนะเว้ย เข้าใจไหมบ๊ายบายเจอกันไปได้เลย ลงน้ำเลยเว้ยแทนที่จะเดินข้างบนนี่ฉลาดน้อยนะสงสัยแมวพวกนี้ไม่กลัวน้ำซ้ายตัวนี้ก็ตายตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่งี้นะ เรื่องนี้สอนรู้ว่า อยากดังอ่ะมันไม่ยากอยู่แค่ว่าจะทำถูกหรือเปล่าเอ้ยโคตรคมยิงซ้ำได้ไหมเนี่ยยิงซ้ำอุ้ยยิงซ้ำได้ด้วยตายซะเถอะ เรียบร้อย เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้จบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนี้นะครับสำหรับคลิปคนรวยปะทะคนจนนี่นะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะฮะแล้วทุกคนคิดว่า EP เนี้ยคนรวยคนจนเนี่ยอันไหนเดียวกันใครถูกใครมีสมเหตุสมผลใครถูกกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผมวาซ่านวาซ่านบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ